สวัสดีครับผมหลายคนน่าจะรู้จักกับเกมเออ Minecraft ซึ่งตอนนี้นั้น Minecraft เหมือนว่าจะมีในส่วนของเออหนังนะครับเป็นหนัง Minecraft ที่ใกล้จะฉายแล้วนะครับก็คือวันที่สามนี้นะครับผมก็ตรงๆก็คือกะจะไปดูด้วยนะครับผมก็ดูฮะตัวอย่างประมาณนี้เขาดูฮะใครจะไปคิดว่า
Minecraft Trailer take สอง
Minecraft จะทำหนังได้คืออะ Minecraft Movie นะครับผมอ่าเอาล่ะสตีฟกำลังทำการต่อเบคอนครับผมฮะเพื่อเล่นหนึ่งร้อยวันใช่ไหมครับไม่รู้หรือใช่หรือเปล่าแล้วก็มีในส่วนของเอ่ออควาแมนครับผมฮะแล้วก็เวลมาจากสกูปี้ดูนะครับผมแล้วก็เนี่ยคือสตีฟครับคนดูฮะที่เจอกับอควาแมนสตีฟก็ไปลงเหมืองอาตัวอย่างก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ดูฮะแล้วก็
ผม
Minecraft อัปเดตนอกจากที่เราจะขี่ Ghast ได้นะครับผมก็ดูฮะก็มีส่วนของอีเวนต์ใหม่เข้ามาก็คืออีเวนต์แบบในหนังครับผมฮะที่ ไอ ดี แท้ที่ผมเคยซื้อมายังไม่เคยเล่นก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมก็เป็นอีเวนต์จากทางหนังนั่นเองครับผมตัวอย่างวันนี้ให้เราได้ออกทำการประจนภัยครับผมก็ดูครับผมฮะต่อสู้กับเหล่าพิกลินโอ้โหหน้ามันนะครับผมปากาโฮแล้วก็หมู่บงหมู่บ้านนะครับผมต่อสู้ในสงครามโลกนินจาครั้งที่สามครับผมฮะปกป้อง supply แล้วก็เต้นกับเพื่อนนะครับผมหากเราจอยอีเวนต์นี้เราจะได้ผ้าคลุมมาด้วยนะครับผมนี่แหละฮะเราไปลองดูกันเลยครับผมมาครับผมขออนุญาตกลับมาเออเบียว Minecraft หน่อยก็แล้วกันนะผมซึ่งก็ไม่เล่นนานมากนอกจากเล่นกับไอ้วินิเกมของไอวินก็ไม่เล่น Minecraft เลยซึ่งนี่ก็น่าสนใจเพราะว่ามันมีหนังมาด้วยนะครับผมฮะอุ้ยคนเต็มเซิร์ฟเลย มีกีตาร์ไฟฟ้าด้วยครับผมมาขออนุญาตอินขออนุญาตโยกตามโอเคตอนนี้เรามีแค่เกาะหนังนะครับผมคนดูซึ่งไอ้หมอนี่มีเกาะเพชรแปลว่าเราสามารถหาเกาะใหม่ได้สินะครับผมฮะแต่การผจญภัยในโลก Minecraft เราต้องทำยังไงวะอู้หากเราทำ quest ครบเราจะได้ผ้าคลุมด้วยครับผมฮะซึ่งต้องทำครบหก quest และนี้ก็คือ day one นะครับผมวันแรกเลยเนาะต้องทำหกวันนะครับผมฮะ my god ก็ใครที่สนใจก็มาทำอุ้ย รอบนี้มีเป็นวงดนตรีเลยว่ะ เออเว้ยดีว่ะ <laughs> ดีว่ะคนดูครับน่ารักครับผมคนดูฮะคนไม้ครับเซิร์ฟนอกเขาก็เล่นกันน่ารักอย่างนี้เองนะครับผม เงี้ยน่ารักมากครับผมทีนี้เราไปลองผจญภัยกันเลยนะครับผมฮะเราอยู่ตรงนี้นานเกินไปแล้วครับผมเออเออเว้ยเออมันเว้ยเออเอามันเว้ยเอ๊ะมันมีสามจุดที่เราต้องผจญภัยนะครับเพราะงั้นแล้วเราไปที่เออเหมืองก่อนละกันนะครับเพราะว่าไป Minecraft มาต้องลงเหมืองสินะครับผมใช่ไหมล่ะครับผมฮะเราไปดูกันเลยครับผมฮะในระหว่างเล่นระหว่างรอเออ Minecraft ออกนะครับผมคนดูซึ่งก็ออกวันที่สามก็น่าจะนานพอสมควรเลยนะครับผมฮะและผมขออนุญาตเออไปดู day one day แรกเลยกันละกันนะครับผมฮะ ลุยโอ้โหโคตรสวย อลังการจัดนี่จะนั่นคือเมืองของ Minecraft นะครับผมฮะในภาคหนังนะครับผมใช่ไหมครับโอ้โห ถ้า Minecraft จริงมีเหมืองอย่างนี้แล้วก็น่าจะดีนะครับผมเอ เหมือนว่าจะมี spawn มีอะไรด้วยนะครับผมฮะโอเค ภารกิจคือเราต้องหาแร่หาเลอหรือเปล่านะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะเอาล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเมืองแล้วซึ่งอยากได้ชุดเพชรจังเลยและนี่ก็คือตัวละครภายในหนังนะครับผมคุณดูฮะจำไม่ได้ชื่ออ๋อชื่อเฮนรี่โอเค เฮนรี่นะครับผมคุณดูเหมือนว่าจะมีแร่หลายที่ต้องทำการขุดลงไปนะครับผมฮะเราไปได้แค่เลเวลหนึ่งนะครับผมโอเคเจอคนจีนนะครับผมมีผ้าคลุมด้วย เอาละครับผมไปมุ่งหน้าสู่การหาลงหาแร่กันเลยนะผมว่าจะได้อะไรกันบ้างเนาะหวังว่าจะได้เพชรนะครับผมคุณดูซึ่งได้เพชรมันก็ดีนะครับผมหากได้เพชรแล้วก็น่าจะรวยน่าดูนะครับผมอ่าตรงนี้มีคนขุดไปแล้วมันต้องแข่งกันทั้งโลกด้วย อ่ะ การลงเหมืองนี่มันอันตรายนะครับผมคุณดูอุ้ยแร่สวยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ไม่เอ้ยได้ อี เอ็กซ์ พี มาครับผมแต่เมื่อกี้ไอ้หมอนั่นตายแร่ตกหมดเลยนะครับผมฮะโอเคเหมือนว่าจะมีในส่วนของ spawn spawner อะไรไงครับผมฮะซอมบี้ spawn มาเรื่อยๆนะครับมาต้องระวังหน้าระวังหลังให้ดีเนาะการลงเหมืองจะต้องแบบเออคอยดูทิศทางคอยดูอะไรให้ดีเนาะไม่งั้นแล้วก็อาจจะเป็นไอ้หมอนั่นก็ได้นะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนโออิซิสอย่างที่บอกก็คือเราไปสุ่มเซิร์ฟหาคนนะก็คือง่ายๆก็อาจเจอฝรั่งฝรั่งนะครับผมเห็นไหมเขาดูเจอใครก็ไม่รู้ด้วยเพราะว่าตอนนี้ลงลงในส่วนของเหมืองอยู่ถ้าเกิดไปลงหาไปลงจุดแล้วก็เจอคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับผมฮะประมาณนั้นอ่ะละทีนี้ได้เวลาในการหาขุดของแล้วกันนะครับผมฮะเสียวหลังว่ะ โอเค ขุดแร่ครับผม เอาว่าขุดแร่อุ้ยมี redstone ด้วยนะครับผมฮะขุดได้ไหมวะ redstone ขุดไม่ได้แปลว่าต้องอัปเกรดก่อนนะครับผมของจริงก็คือ redstone มันต้องใช้ iron ขึ้นไปใช่ไหมครับผมเห็นไหมอันนี้ขุดไม่ได้ครับ ขุดไม่ได้แต่เหล็กน่าจะได้อยู่ครับผมอ่าโอเค iron ได้อยู่นะครับผมจัดไปฮะจัดไปครับผมเราต้องกลับมาได้อย่างปลอดภัยฟาร์มครับผมฟาร์มเงาละฟาร์มเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ามินิเกมนี้ก็ค่อนข้างจะงอมนะครับผมเพราะว่ามันก็มีแค่การขุดนะครับผมก็ดูว่าอาจจะเจอเพื่อนวงเพื่อนบ้านบ้างที่เดินมาขุดแถวนี้นะครับผมเช่น creeper เช่น creeper ใช่ไหมโอเคเรียบร้อยเกือบตายเอาล่ะตอนนี้เริ่มจะมีคนเยอะเราควรที่จะช่วยเขาไหมครับผมก็ดูครับอ่ะช่วยกันแล้วกันอ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยแล้วกันเพื่อนร่วมเอ่อทางในในถ้ำนะครับผมฮะเราควรช่วยใช่ไหมครับผม ขอให้ปลอดภัยนะพวก <laughs> อ๋อคนดูครับผมฮะเพราะว่าเราช่วยเขาเขาเลยทำการเล่นดนตรีเพื่อที่จะเออเป็นของขวัญแด่เรานะครับผมขอบคุณมากพ่อหนุ่มขอบคุณมากแต่ไม่เป็นไรฮึบฮึบโอ้โหขึ้นยากกว่าไม่ขึ้นแล้วเออไว้ออนไลน์ก็ดีงี้นี่คุณดูครับผมฮะไปทางไหนก็แบบเออเจอแต่คนนะครับผมฮะเจอทางไหนก็เจอแต่ผู้ร่วมทางนะครับผมแถวนี้แม่งขุดกันหมดแล้วว่ะคนดูเราต้องไปลึกกว่านี้อุ้ย นักดนตรีว่ะคนดูครับผม เออโคตรโหดกว่าเพชรแล้วประเด็นคือเราจะได้เพชรปะวะคนดูครับผมเราจะได้เพชรไหมวะแม่งขุดมาไม่เห็นเจอเพชรเลยนะครับผมอย่านะซอมบี้โอเคเรียบร้อยฮะซอมบี้ต่อมาก็แมงมุมครับผมหวังว่าจะไม่เจอ creeper นะครับผม อย่าไปยุ่งดีกว่าครับผมฮะตัวนั้นมันดูเหมือนบอสกันก็ไม่รู้อ่ะเอาล่ะตอนนี้เหมือนข้างล่างจะเดือดมากนะครับผมคุณดูขออนุญาตไปสอด วาเดนมาได้ไงวะเดี๋ยวก่อนนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย Warden มาได้ไง วา Warden มาได้ไงเมื่อกี้ Warden ตายเราได้เพชรมานะครับผมสิบเจ็ดก้อนว่ะคุณดูเหมือนเราจะอยู่ในเหตุการณ์แต่เราไม่ได้ช่วยตีนะครับผมโอเคครับเรารู้แล้วคุณดู ถ้าเกิดเราเจอบอสเจอ Warden ต้องรีบทำการตีแล้วก็จะได้ส่วนของเออเพชรมานะครับผมเอาว่าขออนุญาตแย่งขุดนะครับ เอาล่ะเพื่อนกำลังขุดตรงนี้นะครับผมคุณดูฮะ เพื่อนต้องระวังหลังให้เพื่อนนะครับผมเราต้องระวังหลังให้เพื่อนครับแน่นอนครับผมเจอ โทษทีเพื่อนจะไม่ได้บอกนายน่ะ ฉันไม่รู้พวก ฉันไม่ได้บอกนายฉันไม่มีไมค์เปิดบอกนายได้ โอเคหรือเปล่า คือฉันจะบอกนะจะบอกนายไม่ได้เอาล่ะผมว่าน่าจะขุดพอแล้วขออนุญาตเดินทางกลับเลยก็แล้วกันนะครับผมคุณดูเพราะว่าขี้เกียจแล้วนะครับผมเดินทางกลับเข้าเมืองอยากรู้ว่าเอาเพชรไปลงไปแลกไปครับกงครับเกาะได้หรือเปล่านะครับผมเอาละครับผมเรียบร้อยขออนุญาตมุ่งหน้าไปเลยก็แล้วกันสำหรับการเข้าเมืองเอาล่ะฮืบโอเคฮะ หวัดดี หวัดดี
I'm Steve.
ไม่แกไม่สตีฟแกคือแจ็คแจ็คแบ็คโอเคตรงนี้มีห้อง craft อยู่ครับผมสามารถมาเข้ามา craft ของได้ใช่ไหมวะและเรายังไม่ได้ส่งมรกตเลยนะมรกตจะเป็นเอ่อหน่วยเงินภายในเซิร์ฟนี้นะครับผมใช้มรกตพันสองหรือจะไปเอามาจากไหนโอ้โหไม่ก็ใช้เยอะจัดแล้วมรกตมันหาจากไหนกูลงเหมืองเมื่อกี้ก็ไม่ได้เลยเหรอวะเดี๋ยวก่อนนะไม่ได้เลยเหรอวะอุ้ยหมาเอ้ยออกแบบมาเหมือนเลยนะครับผมฮะออกแบบมาเหมือนตัวอย่างไมครับภาคหนังเลยนะครับผมฮะเฮ้ยเมืองแบบข้างในเขาดูว่ามันก็ทำแบบสวยนะครับผมง่ายๆคือเมืองมันดูมีชีวิตชีวานะครับผมฮะมีแมวน้อยน่ารักนอนตรงนี้แล้วก็ผึ้งบินไปบินมานะครับผม คาวาอี้ร้านนี้อะไรวะ ว้าเหมือนจะเป็นร้านขายของโอ้นี่ไงกีตรงกีตาร์ที่นี่นะครับผมคุณดูครับ ใช้ห้าร้อยซื้อ อุ้ย น่ากลัวว่ะมันจะระเบิดใส่เราหรือเปล่าวะเอาล่ะไปดีกว่าครับผมอันดับแรกเราไปหาวิธีได้มรกตก่อนเมื่อกี้เราลงเหมืองมามันต้องหาคงหาคราฟของได้สิวะใช่หรือไม่ครับ ตรงนี้ไม่ใช่ครับผมคุยไม่ได้ฮะคุณดูเวลาครับผมไหนมรกตว่าอ่าตรงนี้น่ารักครับผมมีเด็กกำลังนั่งกันอยู่นะครับผมฮะเรียนรู้วิชาไม้ครับอุ้ยมรกตกูเจอแหละ เก็บได้ห้าสิบโอ้ต้องหาตามมงตามแบบนี้เองนะครับผมอุ้ยเออมันออกแบบมาให้แบบพนักงานดูมีชีวิตชีวานะครับผมฮะค่อนข้างสวยเลยค่อนข้างโอเคนะครับผม อึบเฮิบมีไหมมรกตตามหา แต่ผมว่าคาใจอะผมว่าเหมืองอะเราต้องเดินทางกลับด้วยหรือเปล่านะครับผมคิดว่าอย่างนั้นเนาะคนดูคิดว่านะครับผมอุ้ยเจอมรกตอีกแล้วนะครับผมแต่เรายังหาโต๊ะคงโต๊ะคาไม่เจอเลยยังหาโต๊ะคาไม่เจอละ แล้วกลับมาที่เหมืองอีกแล้วนะครับผมโอเคฉันขอเข้าเหมืองรอบอยากรู้ว่าที่หามาเมื่อกี้มันหายหมดหรือเปล่านะครับผมไปกันเลยเข้าเหมืองอีกรอบนะครับผมเหมือนว่าของจะ save อยู่นะโอเคของจะ save อยู่นะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดเราเกิดตรงนี้งั้นแปลว่าถ้าเกิดเราจะเอาของกลับไปเราต้องเดินทางกลับไปยังเออทางออกด้วยนะครับผมใช่ไหม โอ้ยทางออกอยู่ไหนวะกูยิ่งแบบเกลียดการเดินทางอย่างนี้ด้วยแม่งชอบหลงทางนะครับผมจะเลยละชีวิตขออนุญาตหาทางออกสักครู่นะครับผมทางนี้ไหมวะซอมบี้อย่านะเดี๋ยวกลัวตกโอเค ทางนี้ไหมอ่ะลองไปก่อนนะครับผมปึ๊บ ไม่โอ้เกือบตายแล้วถ้าตายของตกหมดแน่เลยคุณดูครับต้องพยายามห้ามตายตายของตกชัวร์เลยอ่าแถวนี้แหละผมจำทางออกได้แล้วนะครับผมหน้าทางนี้แหละคุ้นๆนะคุณดูคุ้นๆนะครับผม ใช่ปะวะ ใช่จริงด้วยตามเพื่อนมาปลอดภัยเฮ้ครับทีนี้ขึ้นลิฟต์ไปก็จะออกจากเอ่อถ้ำได้แล้วนะครับผมใช่ไหมครับเอาอ๋อ อุ้ยได้มาสี่ร้อยก็แปลว่าต้องแบบลงเหมืองก็หาทางกลับด้วยนะครับผมได้มาสี่ร้อยมีหกร้อยแล้วครับตอนนี้มีหกร้อยแล้วเส้นทางในการซื้อกีตาร์ของเรานั้นยังคงดำเนินต่อไปครับผมขออนุญาตไปภารกิจอื่นกันต่อเลยนะครับผมฮะ ขอบคุณมากรอบที่แล้วเราไปถ้ำรอบนี้เราไปนี่แล้วกันนะครับผมฮะเอ่อ Wilderness นะครับผมไม่รู้คืออะไรแต่ขออนุญาตไปลองดูกันแล้วกันนะครับผมว่ามันได้ทำอะไรนะครับ แบบเหมือนจะต้องหา gem หาหาอันนี้เออเหมือนต้องหา emerald นะครับเพื่อจะทำการซื้อของอัปเกรดของนะครับผมฮะก็เกมน่าจะประมาณนั้นนะครับผมไปไปดูกับภารกิจที่สองทำอะไรนะครับผม เนี่ย We got trader card ออกเหมือนว่าจะต้องแบบน่าจะคุ้มกันขอเดาเลยนะคุ้มกัน supply นะผมมีในส่วนของเออเลือดของรถอยู่นะครับผมอ่ะภารกิจต่อสู้สินะครับผมน่าจะเหมาะกับเราแล้วเพราะว่าเรามันสาย พี วี พี โคตรโหดนะครับผม เนี่ยเราจะแบบต้องระวังแหละระวังซอมบงซอมบี้ออกมาจากนรกนะครับผมฮะแล้วก็ไปส่งให้ถึง outpost ให้ได้เออว่ะภารกิจมันต้องอย่างนี้เว้ยเฮ้ย มีอะไรอ่ะ ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมครับผมไปครับเอาละครับแล้วรถอยู่ไหนวะ ว้าวเจอแล้วโอ้โหย คนทำภารกิจนี้เยอะไปว่าภารกิจนี้รวยสินะครับผมฮะน่าทำง่ายหรือเปล่าคิดว่านะครับผมอ่าโอเคเราจะไปกับคาราวานนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมส่วนตัวชอบนะครับผมคนดูฮะมินิเกมอันนี้เนาะถ้าเกิดทำครบหกวันก็ได้นั่นแล้วนะครับผมก็ดูผ้าคลุม อึ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยพวกโจรพวกโจรพวกโจร อย่าอย่าทำอย่าทำรถคาราวานกูหิวของ อุ้ยข้างหน้ามีกองทัพพิกลินนะครับผมกับแมงมุมพิกลินอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าทำ ช่วยกันตี โอเคคุ้มกันคุ้มกันคาราวาน โอเค โอเคเพื่อนเพื่อนใครมีเกาะเพชรใครมีดาบเพชรช่วยด้วย สวยนะฮะก็ไม่ยากนี่หว่าภารกิจนี้ มันด้วยคนดูภารกิจนี้ไม่ลงเหมืองแบบไม่งอมด้วยนะครับผมเอาล่ะครับผมแอบแอบแอบให้เพื่อนตีแอบแอบเพื่อนตีเพื่อนตี เดี๋ยวตายนะครับผมฮะไม่ได้เดี๋ยวตายไปพวกพวกไปเดินทางต่อ ว้า เหล่าสมาคมคนรักไมน์คราฟกันแล้วอุ๊ยมรกตตรงนั้นนะครับผมขออนุญาตไป แวะแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผ่านตรงนี้แล้วค่อยแวะไปเอาแล้วกัน โอ้โหเยอะมาก เยอะมากครับผมไปฮะ สวยว่ะแบบสวยว่ะมันว่ะครับผมตรงนี้มีมรกตเดี๋ยวเราแวะก่อนแล้วก็ร่วมทางกับเพื่อนต่อนะครับผมเอามรกตไหม อ่าเรียบร้อยครับผมไปฮะไปต่อครับผม ไปกัน อึบอึบไอ้ยับเยอะมากเยอะมากไปเป็นแนวหน้าเลยส่วนตรงนี้ขอคุ้มกันจากข้างหลังยิงธนูยิงธนูเพราะเรายิงแม่นยิงธนู เอาล่ะใกล้ถึงแล้วนะครับผมฮะดูซิว่าได้เท่าไหร่นะครับผม อุ้ยเมืองใหม่ โคละเมืองกันนี่หว่า โอ้ย ได้มาสองร้อยไม่ยากได้มาตั้งสองร้อยนะครับผมฮะเอาเฮ้ยไปต่อเฮ้ยคนดูครับผมฮะเหมือนรถไปต่อเราต้องไปตามนะครับผมไอ้พวกนี้ไม่ได้ชุดเพชรกันหมดแล้วแปลว่าน่าจะว่าเก็บเหรียญเยอะๆเพื่อจะเอาไปแลกของในวันต่อมานะผมฮะเพราะว่าวันนี้มันก็ day one นะครับผมฮะยังมีตั้งหกวันเนาะภารกิจไม่รู้ว่าแต่ละวันภารกิจมันต่างกันหรือเปล่านะครับผมแต่แต่ว่ามันอยู่อันนี้มันอยู่นะครับผมไปอย่าพิกลินอย่าอย่าทำรถพวกเราโอเค อุ้ยรีบมารีบมาตรงนี้ไม่เงยมันไปกันไม่สนรถกันเลยคนดูครับพวกนี้แม่งไปไม่สนรถกันเลยเอาล่ะถึงอาโพแล้วครับผมได้มีสี่ร้อยตอนนี้พันสี่แล้วครับผมฮะตอนนี้ <laughs> เอมเมอรัลเรามีพันสี่แล้วครับผมพอแล้วภารกิจนี้เดี๋ยวไปภารกิจต่อไปกันเลยครับผมฮะไปกันลาก่อนนะคาราวานฉันต้องไปต่อไว้เจอกันว่ะ อุ้ย ขายปลาตรงนี้สวยว่ะคุณดูผมชอบแมปนี้ว่ะโคตรสวยครับลาก่อนนะดอนนี่ก็คือเหล่าตัวละครภายในเออหนังด้วยเช่นกันนะครับผมคุณดูฮะเป็นตัวละครหนังด้วยเช่นกันเนาะเดี๋ยวภารกิจต่อมาก็คือเราจะมุ่งหน้าไปยังเออที่ท้ายแล้วกันนะครับผมฮะหวังว่าจะได้ต่อสู้นะครับผมอันไหนวะแมปโอเคคือ Outer Wall นะก็คือผู้ ผู้เฝ้าอยู่นอกกำแพงนะครับผมฮะประมาณนั้น ไปครับเอาล่ะยินดีต้อนรับสู่กำแพงหมู่บ้านมันคือเอ่อนิวโดโจก็ว่าสำนักของฉันในวันนั้นอู้ ภารกิจอะไรอยู่วะโอ้โห คุ้มกันกำแพงใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ครับผมใช่ผมว่าใช่คุ้มกันกำแพงจากเหล่า Piglin นะครับผมโอเคไม่ยากเว้ยไม่ยากเว้ยอ่าตัวนี้เจสันมามัวครับผมคุณดูครับผมฮะอควาแมนครับคุณดูเราเจออควาแมนครับผมตัวนี้จะตัวฮาภายหนังเลยผมว่านะนอกจากแบ็คแจ็คแล้วตัวนี้จะตัวฮานะครับผมเอาล่ะเหมือนจะมีเหล่า Piglin ออกมาจากประตูนรกครับผมฮะภารกิจของเราคือต้องทำการปกป้องนะครับผมฮะซึ่งสองฝั่งเนาะฝั่งนั้นก็เออมีเพื่อนเราอยู่นะครับผมใช่ไหมฝั่งนี้ขออนุญาตยิงโกเลมก็ช่วยตีนะครับผมสวยมากโกเลมแกเดินไม่ได้เลยไงวะโอเคตีมันนั่นแหละสวยมากโกเลมทำดีถ้าเกิดเราโดนระเบิดแล้วตายหรือเปล่าวะคุณดูครับผมฮะอุ๊ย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 อันเนี้ยผมว่าตายเลยถ้าเกิดโดนนะครับผมต้องคอยระวังต้องคอยระวังไม่งั้นแล้วก็อาจจะตายได้นะครับผมฮะภารกิจนี้เฉยๆครับผมผมว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมไม่ยากเท่าไหร่โอ้ยไม่ตายครับคุณดูครับไม่ตายอืบเท่าไหร่เรามาดูกันเลยครับผมฮะสองร้อยสิบแปดก็อันนี้ไม่นานมากนะครับผมคนดูมาเลยได้ไวเนาะถือว่าโอเคเลยถือว่าไม่นานมากนะนั่นมันชาวบ้านกำลังขนขนดาบเข้าไปเติมของครับผมฮะส่วนโกเลมตรงนี้กำลังซ่อมโกเลมนะครับผมฮะโหน่าสงสารโกเลมว่ะต้องสู้กับศึกใหญ่เนี่ยชอบตรงแบบใส่รายละเอียดของ map มาค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมเห็นไหมเนี่ยครับผมอันนี้คือเหล่านักวิเคราะห์นะครับผมฮะเอาละครับผมถึงเวลาช้อปปิ้งเลยนะครับผมเพราะว่าเรามี หนึ่งพันหกร้อย emerald ที่เราทำการฝ่าฟันมาเมื่อกี้นะครับผมก็ดูครับเท่ว่ะก็ถือว่าเป็นข้อดีของ ไอ ดี แท้นะผมก็คือเราจะได้แบบเจอคอนเทนต์ exclusive แบบนี้นะครับผมฮะเวลามีแบบคอนเทนต์แบบนี้ก็เราจะได้มาเล่นก่อนนะครับผมประมาณนั้นก็ค่อนข้างน่าสนใจกีตาร์เท่าไหร่วะอันนี้เออพวกนี้จะเป็นหมวกนะครับผมก็ดูเป็น hat นะครับผมฮะเราคงไม่เอากระถางเอาถังอะไรมาใส่หัวหรอกนะครับผมฮะมันดูปัญญาอ่อนนะครับผมสิ่งที่เราจะซื้อก็คือกีตาร์เพราะว่าดนตรีนะครับผมมันดูใครๆก็รักกีตาร์ดนตรีเนาะกีตาร์โปร่งและกันเพราะเมื่อกี้เราเจอกีตาร์อุ้ยพันหนึ่งหรือวะโคตรแพงแต่ซื้อไปเมื่อกี้เราเจอกีตาร์ไฟฟ้าไปแล้วแล้วรอบนี้จะเอาแบบกีตาร์โปร่งกันละกันนะครับผมเฮ้ยเหลือหกร้อยซื้ออะไรอีกบ้างคนดูครับผมฮะน่าจะก่อไม่พอแล้วครับผมอันนี้ละกันอะ party popper ครับผมเนาะเพราะว่าอย่างอื่นอุ้ยห้าร้อยอุ้ยสามร้อยเอ้ยซื้อพวกนี้ได้ว่าทำอะไรวะเป็นบอลลูนนะครับผมฮะเป็นแบบไว้ถือแน่ๆเลยวะกูดูทรงแล้วน่าจะไว้แค่ถือนะครับผมเอาเราวันดีเด็กหน่อยไหมครับโอ้โหโอ้โหได้แค่ถือแม่งทำตั้งนานได้แค่ถือแค่นี้นะมาครับผมขอปิดด้วยกีตาร์แล้วกันซึ่งเป็นไงบ้างครับผมสำหรับในส่วนของ Minecraft นะผมฮะเดี๋ยววันที่สามน่าจะภาคหนังจะมาจะมาผมน่าจะไปดูครับผมเพราะว่าโลเกตก็จะไปดูเหมือนกันน่าจะได้เบียวเล่นเกมกันสนุกๆนะครับผมก็ดูครับอาจจะได้เห็นเดือนนี้อาจจะได้เห็นเออ Minecraft มินิเกมออกมาบ่อยแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮะนี่แหละครับผมฮะไอดีแท้ได้ใช้แล้วครับผมฮะใครมีแท้ก็ลองไปเล่นกันได้นะผมฮะครบหกวันปุ๊บได้ส่งผ้าคลุมมาด้วยนะผมฮะบ๊ายบายครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบาย